ราคาทองทะยานสู่ระดับสูงสุดใหม่ ในรอบกว่า สาม สัปดาห์ แต่เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรื่องราวเบื้องหลังอาจจุดประกายความกังวลเรื่องหนี้สาธารณะของสหรัฐที่กำลังพุ่งสูงขึ้น หลังจากยุติภาวะปิดหน่วยงานรัฐบาลหรือที่เรียกว่าชัตดาวน์แล้วอยากรู้หรอกไหมว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงนี้ถึงส่งผลกระทบกับราคาทองในโลกการเงินโลกแบบนี้ มาดูกันให้ละเอียด ในวันนี้เองราคาทองได้พุ่งขึ้นไปแตะจุดสูงสุดในช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยได้รับแรงหนุนหลักจากความคาดการณ์ที่ว่าการยุติชัตดาวน์จะนำมา ซึ่งปัญหาหนี้สาธารณะของสหรัฐที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกล่าวคือชัตดาวน์ที่ยืดเยื้อยาวนานถึง สี่สิบสาม วัน ซึ่งเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ ได้สิ้นสุดลงแล้ว หลังจากสภาคองเกรสผ่านร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราว และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามให้มีผลบังคับใช้แต่คราวนี้กฎหมายนี้จัดสรรงบ ให้หน่วยงานรัฐบาลส่วนใหญ่ ในระดับเดิมเพียงจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เท่านั้น และคาดว่าการใช้งบประมาณนี้จะทำให้หนี้สาธารณะของรัฐบาลเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์ จากระดับเดิม ที่อยู่ที่ สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์ ที่นี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป เพราะการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่เป็นแรงกดดัน ที่อาจส่งผลต่อเสถียรภาพเศรษฐกิจโลกในระยะยาวคุณคิดว่าการตัดสินใจแบบนี้สมเหตุสมผลหรือไม่ บางคนอาจเห็นด้วย เพราะช่วยให้รัฐบาลทำงานต่อแต่บางกลุ่มอาจโต้แย้งว่า มันเหมือนการเติมเชื้อเพลิงให้กับไฟหนี้ที่กำลังลุกโหมอยู่แล้ว และนี่คือส่วนที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าสนใจมากขึ้น นอกจากความกังวลเรื่องนี้แล้ว ราคาทองยังได้แรงพยุงจากความหวังที่ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระหว่างการประชุมเดือนธันวาคมนี้สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยลองนึกภาพง่ายๆว่าการลดดอกเบี้ยจะทำให้เงินกู้ยืมมีราคาถูกลง ซึ่งอาจกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ในทางกลับกันมันอาจทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นและทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย กลายเป็นตัวเลือกที่น่าดึงดูดใจมากขึ้น เพราะนักลงทุนมักหันไปอิงทองเมื่อเศรษฐกิจผันผวน อีกปัจจัยสำคัญที่ไม่ควรพลาดคือการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับราคาทอง เพราะเมื่อดอลลาร์อ่อนลงทองคำก็ดูน่าลงทุนมากขึ้นสำหรับผู้ที่ถือเงินสกุลอื่นๆ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีเงินยูโรหรือเยนและดอลลาร์อ่อนลงคุณอาจซื้อทองได้ราคาถูกลงทำให้สัญญาทองคำในตลาดมีราคาดูเข้าถึงง่ายขึ้นที่นี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นแตกต่างกัน บางคนอาจมองว่าดอลลาร์อ่อนคือโอกาสลงทุนแต่คนอื่น อาจวิตกว่ามันสะท้อนถึงความอ่อนแอของเศรษฐกิจสหรัฐ ที่อาจส่งผลรุนแรงไปทั่วโลก ณ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาไทย ราคาทองสปอตได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดเก้าแปด ดอลลาร์ หรือคิดเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่พันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งเป็นจุดสูงสุด นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม และสัญญาทองคำในตลาด COMEX ที่ส่งมอบเดือนธันวาคมก็บวก ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ หรือ ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นลองดูภาพรวมปีนี้ ราคาทองได้พุ่งขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเคยแตะระดับสูงสุด เป็นประวัติการณ์ที่ สี่พันสามร้อยแป สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ดอลลาร์ต่อออนซ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ซึ่งทำให้ทองคำกลายเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าการลงทุนในหุ้นบิตคอยน์น้ำมันหรือแม้แต่ดอลลาร์สหรัฐเองมันได้รับแรงหนุนจากหลายปัจจัยเช่นความตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์อย่างสงครามในหลายภูมิภาคที่สร้างความไม่แน่นอน ความกังวลทางเศรษฐกิจ เช่นการเติบโตที่ชะลอตัว นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายของเฟดและแน วันโน้มลดการพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์รวมถึงกระแสเงินทุนไหลเข้าสู่กองทุน อี ที เอฟ ทองคำอย่างต่อเนื่องแต่เดี๋ยวก่อน และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายการถกเถียง คุณคิดว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยจริงๆหรือไม่ หลังจากที่มันทำผลงานได้ดีขนาดนี้บางคนอาจเห็นว่าเป็นโอกาสลงทุนที่ชาญฉลาดแต่บางกลุ่มอาจโต้แย้งว่ามันเป็นเหมือนฟองสบู่ที่อาจแตกได้เมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัว เพราะในที่สุดการลงทุนใดๆก็มีทั้งความเสี่ยงและโอกาส โดยรวมแล้วการผสมผสานของปัจจัยเหล่านี้ทำให้ราคาทองโตขึ้นอย่างน่าจับตามอง และนั่นอาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงในตลาดโลกที่เราทุกคนต้องจับตาคุณเห็นด้วยกับการวิเคราะห์นี้หรือไม่ หรือคิดว่ามีมุมมองอื่นๆ ที่น่าสนใจมากกว่ากัน แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยมาถกเถียงกันเพื่อให้เข้าใจโลกการเงินนี้มากขึ้น โดยก้องเกียรติ กวิรกิติ